สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง แนวทางฮานอยนะครับผมสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สามนะครับผม สำหรับวันที่สามนะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่หนึ่งกับแปดนะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผมมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับผมในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับแปดนะครับผมมาแปดสอง ในรอบ V นะครับผม แล้วก็แปดแปด ในชุดเบิ้ลนะครับผมมาในรอบเฉพาะกิจ สำหรับในรอบปกตินะครับผมปกติและ วี ไอ พี นะครับผมแอดมินจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับผมทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับผมแอดมินจะลงในกลุ่มนะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับผม เมื่อวานก็เข้าเด้งๆนะครับผมห้าหก ห้าเจ็ดนะครับผม ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สี่นะครับผม แอดมินจะให้รูดอยู่ที่หกและก็เจ็ด สำหรับหกนะครับผมจะมีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ และก็หกแปดนะครับผม สำหรับเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหก สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมจะมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า ขอโทษนะเป็นหกหกนะครับผม หกหกแล้วก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม แปดหกสี่ สองหกหนึ่ง เก้าเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดเจ็ดหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ